It's been three days since I've seen you.
มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ <sighs> ต้องถอนหายใจยาวๆเลยค่ะ น้องโลมาของเราเกิดอะไรขึ้น วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ <sighs> ถอนหายใจอีกครั้ง เห็นไหมคะ น้องโลมาของเรา ไหม้แดดเลยค่ะ เนื่องจากตรงที่แม่วางน้องพักไม้ไว้นะคะ มันโดนแดดอะค่ะ อันเนื่องมาจากเข้าสู่หน้าร้อน แล้วแดดมันเปลี่ยนทิศ ทำให้ตรงที่วางพักน้องไว้เนี่ยค่ะ มันโดนแดดเต็มๆ เห็นไหมคะ น้องโลมากลายเป็นโลมาที่ผอม แล้วก็เหี่ยวมากด้วยค่ะนี่ เห็นไหม สุกเน่า เสียใจมากเลยอ่ะ น้องโลมา อืม เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทดลองช่วยน้องโลมากันดีกว่านะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราตัดแต่งใบที่แห้ง ใบช้ำน้ำ ใบไหม้ออกให้หมดเลยนะคะ ค่อยๆตัดเล็มไปนะคะ ส่วนตรงยอดไหนยังดีอยู่นะคะ ให้ตัดเก็บไว้ค่ะ เพื่อเอามาชำต่อได้นะคะ ค่อยๆไล่ดูไปนะคะ คัดใบเหี่ยวใบแห้งทิ้งไปให้หมดเลยนะคะส่วนกิ่งไหนยอดไหนยังดีอยู่นะคะ ให้เล็มเน่าๆทิ้งไปค่ะ แล้วรอแผลแห้งสักเจ็ดวันแล้วนำไปปักชำได้ใหม่ค่ะ หลังจากเล็มใบเน่ายอดเน่า ใบไหม้ออกหมดแล้วนะคะ ก็มาพักไม้ไว้ในที่ร่มค่ะ ไม่โดนแสงแดดโดยตรง ครั้งนี้ก็เลยทดลองนำน้องมาวางไว้ใต้โรงเรือนค่ะ ใต้โรงเรือนนะคะ ก็จะโรยด้วยหินกรวด แล้วก็พรมน้ำเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในโรงเรือนช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ หลังจากนี้นะคะ ผลเป็นอย่างไรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะคะ
ในส่วนของโรงเรือนนะคะ ก็ทำการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับฤดูร้อนนี้ ด้วยการหาสแลนค่ะ มาคลุมหลังคาโรงเรือนไว้ การคลุมสแลนนะคะ ก็เพื่อลดความเข้มของแสงแดดที่ร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังช่วยป้องกันต้นไม้ของเราไม่ให้สุกเน่าและใบไหม้แดดได้ด้วยอีกนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราควรที่จะเปิดช่องลมให้มีลมพัดผ่าน อากาศจะได้ถ่ายเทสะดวกค่ะ และก็ช่วยระบายความร้อนได้ด้วยนะคะ และต้นไม้ของเราก็จะเติบโตแข็งแรง สวยงามมากขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือวิธีการดูแลเลี้ยงไม้ในแบบฉบับของ Mom เท็น เท็น Garden ค่ะ เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในบ้านของตัวเองได้นะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือมีคำถามหรือความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ